สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อพึ่งกระตื่นท่านผู้ชม มื้อนี้ตื่นเช้าเด้ท่านผู้ชม ฝ่าวมาลงคลิป ให้พ่อพ่อแม่แม่ เพิ่นถ่าหลายคนท่านผู้ชมเลข นั่งเอาของปู่บุญชู ปู่โทรมาให้ตั้งแต่มื้อวานนี่ล่ะท่านผู้ชมแต่ว่ามื้อวานนี้ บ่ได้ลงคลิป เพราะว่าปู่โทรมาตอนแลงเด้ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยลงคลิปของ น้องสาวเยอรมันกับอาจารย์ต่อย อ่ะมาแล้วท่านผู้ชมคลิปนี้ปู่บุญชูเลขนั่งเอา แอดมินหนูน้อยลงให้แต่เช้าเลยท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ก่อนจะไปเข้ารายการสำหรับคลิปนี้ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่มักของเซียนใดก็เลือกเอาเซียนนั้นเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยย้ำเลย มักเซียนใดเอาเซียนนั้น บ่ได้ให้ตามทุกเซียนเด้อท่านผู้ชมก็เลือกเบิ่ง เซียนใดเขาดีเลือกเอาเซียนนั้นท่านผู้ชม มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีทักไลน์มาเด้อค่ะเด้อศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ แอดมินหนูน้อยจะปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สองช่องทางเนาะค่ะเนาะท่านใดที่เมมเบอร์บ่เป็นก็คือคลิกลิงก์ท่านผู้ชม มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางลาวพัฒนาของปูนางเอาคลิปนี้แอดมินจะวางเลขปูนางเอา กับเลขพิเศษของ แอดมินเองเลยเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมานั่น แอดมินหน่อยขอโทษหลายๆเนาะค่ะเนาะขอโทษอีกแล้วท่านผู้ชม เลขชุดพิเศษหลุดท่านผู้ชมวางงวดแรก หลุดท่านผู้ชมวางลงเวทีตื่นเวทีคือใดบุท่านผู้ชม บ่แม่นตื่นเวทีดอกท่านผู้ชมเลขมันสิหลุดเองเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี้งวดนี้ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยจะวาง ชุดกัน ให้นำ ชุดเด่นก็มีหกคู่ท่านผู้ชมชุดกันก็สิมีหกคู่แต่ว่าสามตัวนี้งวดนี้บ่จับให้ท่านผู้ชม สิวางชุด เด่นกับชุดกัน ย้ำเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่มัก กะเบิง ท่านใดบ่มักกะผ่านเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขชุดพิเศษแอดมินหน่อยถ้าว่ามันหลายกะผ่านหรือว่าจะเบิงไปก่อนท่านผู้ชมเบิงไปก่อนอย่าเป่าลงทุนก็ได้ เบิงไปก่อนเด้อท่านผู้ชม ขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักที่ส่งแนวทางให้แอดมินหนูน้อย นำมาออกอากาศนะคะ เอาของหนูน้อยไปก่อนท่านผู้ชม จังเบิงของปูเนาะค่ะเนาะ อ่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ ชุดพิเศษ ของหนูน้อยเนี่ย ว่างชุดเด่นหกคู่ ชุดรองหกคู่ แนมเบิงก่อนเด้อท่านผู้ชมอย่าเพิ่งลงทุนก็ได้แนมเบิงก่อนวันหนึ่งหันหนูน้อยกับมั่นใจ เฮ็ดแปดงวด เข้าแปดงวดเนาะท่านผู้ชมกับมั่นใจเติบ บัดที่นี้เลขหลุดท่านผู้ชม โชคบ่เข้าข้างเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ลองเบิงดูท่านผู้ชมลองเบิง อ่า มักชุดใดก็เลือกเอา เบิงแนมไว้ก่อนท่านผู้ชม สิบสองคู่ท่านผู้ชมสิบสองคู่ ขันมักชุดเด่นก็เอาแค่ชุดเด่นขันมักชุดรองก็เอาแค่ชุดรอง หรือว่าจะเอาไปเบิ่งเทียบชนกันกับเลขเด่นแต่ละสูตรเด้อท่านผู้ชมเบิ่งไว้แนมไว้ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งมองผ่านสูตรนี้ท่านผู้ชม อ่า อย่าเพิ่งมองผ่านท่านผู้ชมสูตรนี้ เลขหลายก็จริง มันน่าสนใจอยู่ท่านผู้ชมสูตรนี้เลขมันหลายชุดเด่นกับชุดรอง ถ้ามันเข้าชุดรองนี่มันก็สิเข้าชุดรองติดกัน ไปจักสองสามสี่งวดเด้ท่านผู้ชมตามสถิติมันน่ะ คันมันเข้าชุดเด่นมันก็เข้าติดติดกันสามสี่งวดคือกันท่านผู้ชม หรือว่ามันจะกลับเข้ามาชุดรองอีกท่านผู้ชม แนมไว้เด้อค่ะเด้อแนมเบิ่งคุณพ่อคุณแม่แนมไว้เบิ่งอย่าเพิ่งว่าเลขหลายให้เบิ่งไว้ก่อนท่านผู้ชม เอาต่อมาเลขของปูเด้อค่ะเด้อย้ำบัดที่นี่ท่านผู้ชม ปูโทรมาแล้วว่านี่ ปูก็เว้าบ่หลายคือเก่าเด้อท่านผู้ชม ปูบุญชู ปูเว้าน้อยน้อย เลขนั่งเอาของปู่บุญชู ก็ยังว่าเป็นจังบุญอยู่ท่านผู้ชมมาพบมาพ้อกับปู่ ปู่โทรมาเนาะค่ะเนาะปู่โทรมา ปู่โทรมาหาหนูหน่อย ปู่ว่าเลขปู่นี่ บ่เคยออกช่อง YouTube ช่องใดเด้อท่านผู้ชม สิมีออกอยู่ช่องหนึ่งที่ไปหาปู่ ช่องนั้นจื้อบ่ได้ท่านผู้ชมไปแน่บ่ไปแน่ หนูน้อยเคยถามเพิ่นอยู่ตั้งแต่ปู่โทรมามื้อแรกโทรมาหาหนูน้อย ปู่ว่าปู่บ่เคยโทรให้ช่องใด เลขปู่นี่ท่านผู้ชมเลขปู่บุญชูเลขนางเอาบัดที่นี่ปู่ย้ำเด้อท่านผู้ชม งวด บางหนึ่งหันเนาะค่ะเนาะ ปู่ย้ำ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ วิ่งรูดเก้าหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ซ้ายวิ่งวิ่งซ้ายรูดรูดวิ่งจังใดก็ได้อยู่แล้วท่านผู้ชมบนล่างตัวเดียว รูดจังใดก็ได้อยู่แล้วท่านผู้ชม บนล่าง แต่ว่ากะสิใส่ทุนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะสำหรับสายโหลดสายวิ่งก็แม่นบนล่างเลย บัดที่นี้ท่านผู้ชมก็ย้ำอีก เลขปูนี่ ถ้ามานี่หลุดจังไดก็บ่พลาด แต่ว่าเลขจับคู่ปูนี่ มันอยากพลาดแน่เด้อค่ะเด้อนอกจากเฮาสิโหลด ที่ว่างมากเขางวดเดียว เลขปูก็คือ งวดที่ให้เก้าห้าเก้านั่นล่ะท่านผู้ชมจับคู่ใดหกห้าเก้าหรือเก้าห้าเก้านี่ล่ะท่านผู้ชม มันมีสถิติอยู่แอดมินหน่อยจำบ่ได้งวดที่ผ่านมาปูก็ให้วิ่งเก้าฟันไปที่เก้าตัวเดียวพันเปอร์เซ็นต์บัดที่นี้ท่านผู้ชมมาฟังงวดนี้ปูโทรมาว่านนี่มั่นใจ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมปูว่าจังสี่เด้อค่ะเด้อเอามาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะ เอฟ ซี ปูบุญชูท่านผู้ชม เลขปู่บุญชู เลขปู่บุญชูเป็นเลขนั่งเอาบ่แม่นเลขสูตรเด้อท่านผู้ชมเป็นเลขนั่งเอาเลขเข็ดเอาเด้อท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมบัดที่นี้งวดนี้ปูให้มาเก้าห้าห้าเก้าห้าห้าห้าแตกออกก็สิได้เก้าห้าห้าห้าได้ท่านผู้ชม วิ่งรูดวันห้าหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม เลขมันจะคล้ายๆกันเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าอันนี้มีหาสองตัว อันนี้มีเก้าสองตัว เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อเลขปู่บุญชู เลขปู่บุญชูเป็นเลขสายบุญเด้อท่านผู้ชม เป็นเลขสายบุญ เลขนั่งเอาเลขสายบุญ ปู่กำลังสร้างประตูโค้งอยู่ท่านผู้ชม แอดมินหน่อยเอาเลขปู่มาว่างนี่หลายงวดแล้วเด้อท่านผู้ชม หากท่านใดที่ถือเลขนำปู่แล้ว อย่าลืมเฮ็ดบุญนำปู่เด้อท่านผู้ชม ปู่กำลังสร้างประตูโค้งแล้วก็ค่าน้ำชากาแฟเพิ่นนำมันละท่านผู้ชม ปู่เฒ่าแล้วเด้ท่านผู้ชม ปู่อายุแปดสิบสองปีแล้วนะคะเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อเลขปู่บุญชู ท่านใดที่บ่มักเลขหลายมาเบิ่งเลขปู่ท่านผู้ชมสามตัวหางเดียวเนี่ย แตกออกนำฟันห้าวิ่งห้ารูดห้าท่านผู้ชม มักจัดคัดผ่านนะคะเด้อหน่อยที่สุดแล้วในช่องหนูน้อยท่านผู้ชม หากท่านใดที่ว่าท่านนั้นท่านนี้เลขหลายก็มีท่านเดียวของปูนี่ท่านผู้ชมหน่อยก็โมเลขปูตั้งแต่ว่างมากก็ลดแค่สองงวดเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมเลขวิ่งโหลดปูลดแค่สองงวดเท่านั้นท่านผู้ชม อ่ะ ถ่ายคลิปท่านผู้ชม สั่งกาแฟยาสีฟัน ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนและขาวชะงมนะคะ โมโน บำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใส ขาวชะงุมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึด ยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากมาสั่งยาสีฟันน้ำแอดมินหน่อยไปใส่เด้อท่านผู้ชม ยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท กาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาทห่อใหญ่แปดร้อยหกสิบบาทส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ อ่ะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้านก็ โทรเข้ามาสอบถามแอดมินเพิ่มเติมหรือสั่งได้เลยนะคะเด้อ ทักไลน์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ อ่ะสุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้ โชคให้มานเด้อค่ะเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงคลิปหน้าแอดมินหนูน้อยสรุปให้ทุกเซียนทุกสำนักท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ